ถ้าคนเราไม่มีอสุจิจะเป็นอย่างไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าคนเราไม่มีอะไรนะครับ
อสุจิครับ
ไม่มีอสุจินะครับจะเกิดอะไรขึ้นโอเคครับน้องๆต้องแยกกันให้ออกนะครับระหว่างน้ำกับเนื้อนะครับ โดยปกติแล้วลูกอัณฑะผู้ชายเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตตัวอสุจิต่อเนื่องมาเรื่อยๆต่อไปตามท่อและไปที่ถังเก็บครับตรงถังเก็บจะมีน้ำออกมาผสมให้กลายเป็นน้ำอสุจิทุกครั้งที่เราหลั่งออกมาเนี่ยจะมีทั้งน้ำอสุจิและตัวอสุจิแต่จะมีผู้ชายบางคนซึ่งมีการผลิตน้ำเป็นปกตินะครับสามารถมีเพศสัมพันธ์ตามปกติสามารถมีการสุดจุดสุดยอดนะครับอะไรก็ได้ตามปกติแต่ไม่มีตัวอสุจิ นะครับพวกนั้นจะทำยังไงครับพวกนั้นเวลาแต่งงานแล้วก็จะไม่มีบุตรครับ จะไม่มีบุตรจะมีบุตรได้ทำยังไงก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็จะหาตัวอสุจิของผู้บริจาคซึ่งอาจจะมีลักษณะเหมือนกับเราไปฉีดให้ฝ่ายหญิงให้เกิดการตั้งครรภ์หรือเราอาจจะเอาบริจาคของพี่ชายของพ่อซึ่งอยู่ในตระกูลเรามาใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแต่งงานได้นะครับมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติแต่ถ้าจะมีลูกก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีหน่อย
รักคืออะไร